ไปเนาะอ่ะพี่ป้อปปี้การ
ครับ
ออดิชั่นวันนี้ครับเพลงพลายของเราเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะเอาจริงๆก็ผมว่าสนุกดีนะครับ เพราะว่ามันไม่เหมือนกับที่มันผ่านมาด้วยครับในการ casting ส่วนใหญ่ที่มันผ่านมาผมมักจะเกร็งกดดันอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าจะทำแล้วก็ประหม่าทุกครั้งอะไรเงี้ยแต่วันเนี้ยมันเป็นความรู้สึกอีกรูปแบบหนึ่งเพราะว่าการ cast ของเรามันมันเป็นตัวเองมากขึ้น
ครับ
มันเข้าใจตัวของ situation นั้นมากขึ้นนะครับแล้วก็เลยผมว่าส่วนหนึ่งเรื่องความกดดันแหละ
อืม
ถ้าไม่เป็นก็ทำได้โอเคครับ
ครับบทเป็นยังไงครับที่เรา cast ไป
สำหรับบทก็คือเพลงกับพลายนะครับ คือมันมีความแตกต่างกันนะฮะ ผมแค่รู้สึกว่าจริงๆแล้วจากการอ่าน dialogue มันจะมีความแบบดราม่าประมาณหนึ่งนะ แล้วก็รู้สึกว่าเขายังดูแบบว่าไม่ได้เปิดเผยตัวละครมากขนาดนั้น แค่รู้ว่าโอเค เพลงเป็นประมาณนี้ พลายเป็นประมาณนี้แล้วก็เราก็ทำณ
อืม
dialogue นั้นไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับคาดวงคาดหวังไหมครับกับบทเพลงหรือพลายครับ
ครับ อ่าการ cast แน่นอนอยู่แล้วครับ ทุกคนต้องคาดหวังว่าต้องได้อะไรเงี้ยแต่ผมก็แค่รู้สึกว่าจริงๆแล้วได้ไม่ได้อะไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราหรอก
ครับ อืม
มันก็ขึ้นอยู่กับอ่าคณะกรรมการ แล้วผมก็รู้สึกว่าผมเคารพการตัดสินใจของของคณะกรรมการด้วย
ครับ ครับ
ถ้าเราตรงกับ character นั้น เราก็ยินดีอยากเล่นอยู่แล้ว เพราะไม่งั้นเราคงไม่มา
อืม
cast แต่ถ้าเราไม่ได้ผมพูดตรงเลยก็ไม่เสียใจ เพราะอย่างน้อยผมรู้สึกว่าการ cast ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะแค่ซีรีส์เรื่องไหนทุกเรื่องแหละครับ ผมแค่รู้สึกว่าแค่เราไม่ทิ้งโอกาสนั้น แล้วก็มีความสุขกับมันทำทุกวันแค่นี้ก็ happy แล้วครับ
อืมถ้าถ้ามันได้บทนี้เหมือนเป็นการแบบร่วมงานกับทางเกาหลงเกาหลีด้วยเราจะเป็นเป็นการพัฒนาอะไรของเราไหมด้วยไหมพี่ป้อปปี้
อะอันนี้ในมุมมองผมเลยนะ
ครับ
ตอนแรกที่ผมอ่าวันเนี้ยคือผมมาในฐานะพิธีกรด้วย แล้วผมก็รู้สึกว่าการอ่านอ่านข้อมูลต่างๆ รู้สึกว่าน่าสนใจมาก อันนี้ใช้คำว่ามากๆเลย เพราะว่าเกาหลีเป็นหนึ่งประเทศที่ผมอยากจะไปไปเที่ยว ไปเที่ยวแล้วก็ไปดูไปเรียนรู้วัฒนธรรมต่างๆอยู่แล้ว ถ้ารู้สึกว่าได้เล่นเรื่องนี้ ผมเชื่อเลยว่าวัฒนธรรมไม่ใช่แค่เกาหลีด้วยซ้ำเพราะว่าทุกคนต่างเชื้อชาติกัน แล้วมารวมกันอยู่ที่เดียวอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าเราจะได้แลกเปลี่ยนแนวความคิด มุมมองการใช้ชีวิตต่างๆ ก็เลยรู้สึกว่าการที่จะได้ไปอ่าเป็น partner กับทางเกาหลี อันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสน่าสนใจ เพราะว่าเกาหลีเขาดังอยู่แล้ว เรื่องของการพาคนเข้าวงการเกี่ยวกับอ่าบอยแบนด์เอยอะไรต่างๆ คือเขาเป็นชั้นนำระดับต้นๆของโลกอะ
ครับ
ผมก็รู้สึกว่าเป็นช่วงชีวิตที่ดีแล้วก็เป็นบุญมากๆถ้ามีโอกาสได้ร่วมงาน
อืม อืมที่จริงการพัฒนาแบบเรื่องการแสดงพี่ป้อปปี้เรา plan เรามองไว้ยังไงบ้างครับ
ใน part ของการแสดงผมมองมองไว้ค่อนข้างกว้างขวางดีกว่า
ครับ
เพราะผมรู้สึกว่าคนจะติดภาพว่าเราแค่สนุกตลกมาแล้วก็คนนี้ก็คือแบบเล่นตลกได้นะ เล่นได้ดีด้วย แต่จริงจังมันทำไม่ได้หรอก หรือจะ action โอ้มันคงไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย ผมแค่รู้สึกว่าได้ไม่ได้ไม่รู้ต้องพิสูจน์กัน เพราะยังไงผมเต็มที่กับทุกงานอยู่แล้ว เพราะอย่างตอน The Face อย่างเงี้ยผมก็เคยผ่านในช่วงที่แบบโอ้โฮเข้มข้นเครียด จริงจังกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าผมก็เป็นเหมือน สิ่งสิ่งหนึ่งที่สามารถไหลไปตามการทำงานได้ดังนั้นน่ะไม่ว่าจะงานไหนรูปแบบอะไรผมเต็มที่อยู่แล้วครับ
ครับมันกดดงกดดันไหมหลายคนอาจจะมองว่าคาดหวังอย่างให้พี่ป๊อปปี้แบบเออไปในแบบการแสดงให้มันแบบดีโด่งดังอะไรอย่างเงี้ยครับ
วันเนี้ยวันเนี้ยผมมีความรู้สึกสองแบบเลยนะอันนี้คือพูดในสอง
อืม
part เลยนะผมอยากใฝ่ฝันอยากเป็นพิธีกรมากๆถูกไหมวันนี้ตอนทำพิธีกรผมโคตรกดดันเลยโคตรเกร็งเลยรู้สึกว่าแบบทำแล้วก็ดีบ้างมีบางช่วงก็พูดผิดบ้างอะไรเงี้ยแต่คือมันเป็นความรู้สึกแบบเป็นเพราะเรากดดันตัวเองอะแต่พอมา cast นักแสดงเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าทำไมเราผ่อนคลายจังวะรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ไม่ตื่นเต้นแล้วรู้สึกว่าเออคณะกรรมการก็น่ารักเอ็นดูเราแล้วก็คุยเฮฮาสนุกสนานจนรู้สึกว่าแสดงไปเถอะมันก็เลยเหมือนผมไม่ได้ plan ของทางฝั่งนักแสดงไว้มันเลยทำได้ดีจนรู้สึกว่าตัวเองพอใจแต่ไม่รู้ดีสำหรับคณะกรรมการนะแค่ตัวเองพอใจแล้วใครเติมน้ำแข็งตอนนี้ครับเนี่ยนะฮะ
<laughs> นั่นไงไปแล้วไงโอเค
อ๋อเขาเติมน้ำแข็งอยู่โอเคครับอ๋อโอเคโอเค
เอออ่ะมาที่เราเป็นตัวเรา
เป็นตัวเราครับใช่ครับมันเป็นตัวตนมากขึ้นเท่านั้นเองอืม
ครับเออก็คือปล่อยแบบชิลๆเนาะมันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่
ใช่ผมแค่รู้สึกว่าไม่รู้ว่าดีไม่ดีเรายังไม่รู้เลยแต่แค่รู้สึกว่าเราทำเสร็จเราไม่เสียดายเลยอะ
อ่า ครับ
ทั้งสอง part เลยนะทั้ง part พิธีกรแล้วก็นักแสดงด้วยใช่ครับ
ครับ อืมอ่ะพี่ขออนุญาตถามเรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากแบบมันมีดราม่าของทางค่ายแล้วค่ายออกมาแบบขอโทษชี้แจงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้พี่ป๊อปปี้ความรู้สึกส่วนตัวเราหน่อยครับ
อืม ครับ ความรู้สึกส่วนตัวของผมนะผมมองว่าคือเราจะไม่เข้าข้างสังกัดเราอยู่แล้วแล้วเราก็จะไม่ได้เข้าข้างใครต่อใครนะผมแค่รู้สึกว่าโอเคณวันนั้นถ้าในมุมมองของสังคมและตัวผมเองเนี่ยผมก็มองว่าโอเคมันมีความแบบเฮ้ยผิดพลาดในเรื่องของการที่อ่ะกับแฮชแท็กที่ไล่ศิลปินใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ผมว่าสิ่งนั้นนะอันนี้ส่วนตัวของผมเลยนะผมมองว่าอาจจะไม่ค่อยแบบไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วการที่เห็นว่านะครับน้องน้องท่านนั้นก็ได้มีการออกมาขอโทษแล้วและทางสังกัดก็ได้มีการโพสต์ขอโทษแล้วผมก็เลยมองว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่โอเค
ครับ
ถือว่าน่าถ้าทุกคนยังติดใจอยู่หรืออะไรอยู่เนี้ยอันนี้ผมก็มองว่าเป็นมุมมองเขานะแต่ในมุมมองผมผมมองว่าโอเคในเมื่อขอโทษแล้วทุกอย่างก็ดูน่าจะเป็นทางบวกมากขึ้นแล้ว
อืม
ก็ขอให้ทุกคนให้อภัยกันและกันเพราะว่าผมเชื่อว่าไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นหรอกเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนนะแล้วผมก็มองว่าไม่ได้มีฝั่งไหนที่รู้สึกแบบด้อยหรือรู้สึกไม่ดีต่อกันนะผมขอให้ทุกคนแบบเออรักกันมากๆแล้วก็สนับสนุนซึ่งกันและกันดีกว่าครับยังไงผมก็เป็น เอฟ ซี ของพี่ต่อด้วยของคุณบูด้วยและคุณซีคุณนิวก็ไม่ต้องพูดถึงผมก็โอ้โหรักรักมากๆเหมือนกันรักทุกคนนะครับอ่าผมก็เลยมองว่าโอเคจริงๆแล้วเอ่ออาจจะไม่ถูกใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกแต่อย่างน้อยนะครับถ้าเกิดข้อผิดพลาดออกมาขอโทษให้อภัยกันแค่นี้สังคมก็น่าอยู่มากขึ้นแล้วครับ
อืมได้คุยกับทางแบบซีพี่ซีหรือนุนิวบ้างไหมครับเพราะพี่ส่วนตัวเรา
เอา เอาจริงๆเลยยังไม่ได้คุยเลยครับเพราะว่าพอเห็นพอคือผมมาเห็นตัว
เรื่องนี้
drama นี้นะแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เขากำลังไปเกาหลีเนี่ยแล้วมันเป็นจังหวะที่เขาไปพอดีผมก็เลยยังไม่ได้คุยเลยว่าแบบเกิดอะไรขึ้นมันณเหตุการณ์ตอนนั้นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เลย ไม่ไม่ทราบจริงๆ
อืม
อืมแต่ผมเชื่อแหละว่าเขาเขาก็คงไม่สบายใจอยู่แล้วอะไรเงี้ยกับการที่แบบมีเห็นข่าวแบบนี้เนาะแต่ผมก็เชื่อว่าโอเคหยุดสุดท้ายแล้วเขาก็ถ้าทุกคนออกมาแบบเขาเรียกว่า take attention กับตรงนั้นน่ะผมว่าทุกอย่างก็น่าจะออกมาดีแหละครับอืม
อืมหลายคนมองว่าดราม่าเนี้ยที่มันเกิดขึ้นมันดูแบบรุนแรงเกินไปการที่ไปทำแบบต่อหน้าสื่อด้วยต่อหน้าแบบแฟนคลับอะไรเยอะด้วยอะไรเนี้ยครับเรามองไงเอ่ย
อืม อันนี้มุมมองของของฝั่งไหนครับของ
ของของฝั่งแบบพี่ป้อปปี้เลยว่ามองยังไงว่ามันทำให้เกิดเป็นประเด็นดราม่าที่ค่อนข้างจะไปไกลไปแบบพูดกันเยอะจนเกิดแฮชแท็กขึ้นอันดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อผมว่าเอาจริงๆแล้วประเด็นที่เกิดขึ้นจริงๆก็อยากให้จบเป็นแค่ประเด็นเดียวไม่อยากไปแขวะแผลให้มันใหญ่ขึ้นผมผมแค่รู้สึกว่าณยุคสมัยนี้มันมีเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็เรื่องราวที่รู้สึกว่า drama มันเยอะมากๆอะไรเงี้ยแต่ผมแค่รู้สึกว่าบางเรื่องมันสามารถจบได้ภายในช่วงเวลามันไม่ใช่ผมไม่ได้บอกว่านี่คือเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่แต่แค่รู้สึกว่าทุกอย่างมันสามารถจบได้ในระยะเวลาอันสั้นเนาะบางทีถ้าการที่เรายิ่งไปขุดคุ้ยยิ่งไปหานู่นหานี่อาบางทีอาจจะเป็นแบบเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาอะไรเงี้ยผมเข้าใจนะเข้าใจมุมมองนี้นะแต่อยากให้ทุกคนก็โอเคแหละในเมื่อที่มันเกิดขึ้นแล้วทุกคนรับผิดชอบแล้วก็ขอให้ทุกคนให้อภัยกันแล้วก็อยู่ร่วมกันครับ
อ่าโอเค
อืม ป้อปปี้ รัชพงศ์อนงค์วิตินะครับก็เป็นคนขี้เล่นครับว่างๆเล่นขี้ครับหยอกครับหยอกหยอกจริงๆแล้วก็เป็นคนสนุกสนานครับแล้วก็มีความสุขในการทำงานทุกวันครับรวมถึงผลงานที่ผ่านมาก็จะมีดูมันดิครับแล้วก็ The Face Men Thailand Season สองนะครับรวมถึงอ่าซีรีส์ที่เพิ่งออนไปแล้วก็เพิ่งจบไปครับกับนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อครับ
สามสอง
มาดิตัวเล็กมาดิอย่าเลียนะอย่าเลียนะบอกอย่าเลียได้ไงอย่าเลียมานี่นี่นี่จริงๆอ่ะผมก็อยากเลี้ยงน้องหมามาตั้งนานแล้วนะผมแบบคิดว่าน่าจะเข้ากับน้องได้ดีอ่ะแล้วก็ที่บ้านผมอะผมไม่มีพี่น้องด้วยก็เลยคิดว่าถ้ามีไว้สักตัวหนึ่งก็จะทำให้ผมมีความสุขได้อย่างน้อยก็ไม่เหงาผมอะนะตื้อพ่อตื้อแม่นานมากสุดท้ายผมก็ได้เลี้ยงมันชื่อเซ็กเทาแต่เซ็กเทาที่ผมว่าเนี่ยไม่ใช่หมานะแต่เป็นม้าเคยได้ยินไหมพี่สามก๊กอะม้าเซ็กเทาผมเอามาตั้งชื่อม้าแล้วผมก็แค่รู้สึกว่าจริงๆแล้วอะการที่เลี้ยงม้ามันก็ดีอย่างนะผมเลี้ยงมันเหมือนน้องชายแท้ของผมเลยอะพามันออกไปกินหญ้าบ้างพามันออกไปเดินเล่นบ้างอาบน้ำแปรงขนทำอยู่อย่างเงี้ยเกือบทุกวันเลย เวลาผมทะเลาะกับพ่อแม่ หรือเวลาที่ผมรู้สึกเหงาอ่ะผมก็จะแอบไปนอนกับมันประจำโอ้ยพูดแล้วก็คิดถึงอ่ะ เอางี้ไหมเดี๋ยววันไหนผมไปที่บ้าน ผมชวนพี่ไปด้วย ไปกับผมปะแต่พี่ยังไม่เคยเล่าเรื่องราวของพี่ให้ผมฟังเลยเล่าให้ผมฟังหน่อยดิ
มึงอย่าถามกูเรื่องนี้ได้ไหม
โอเคคัดค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ สนุกอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าดูน่าจะเป็นอุปนิสัยของเรามากที่สุด ใช่แล้วครับ แต่ว่าก็อยากลองท้าทาย เพราะว่าหลาย ๆ คนจะชอบมองว่าผมมาเป็นเป็นภาพของความตลกมากกว่าอะไรเงี้ย ถ้าได้เล่นดราม่ามากๆแอคชั่นมาก ๆ มันก็อาจจะเปลี่ยนลุคการการที่มองเห็นของคนอื่นอะไรเงี้ย แล้วก็อาจจะว้าวมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ ใช่ครับ
พี่อยากให้ผมไปไกลๆจริงๆเหรอ ผมจะถามพี่อีกครั้ง และนี่จะเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าพี่บอกให้ผมปล่อย ผมก็จะทำตามที่พี่ต้องการ
กูบอกมึงกี่ครั้งแล้วอะว่าอย่ามายุ่งกับคนอย่างกู คนที่มีชีวิตดีๆแบบมึงอะไม่ควรมาเสียเวลากับกูปะมึงรู้ไว้เลยนะเว้ย อยู่กับกูอะมึงก็ต้องเสียใจอะไรไปอีกเยอะมาก แต่ถ้ามึงเลือก ก็ห้ามปล่อยมือกูนะเว้ย